สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
นนกุลขอพักงานแสดง เดินหน้าเต็มที่กับธุรกิจส่วนตัว ไม่พึ่งแอฟ ทักษอร เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงที่มีผลงานโดดเด่น และได้รับความนิยมตลอดสำหรับนนกุล ชานนท์สันตินธรกุล แต่ล่าสุดเจ้าตัวได้เปิดเผยแผนการใหม่ในการลดงานแสดง เพื่อหันไปทุ่มเทกับธุรกิจส่วนตัว นนกุลมองว่าเป็นการเตรียมพร้อมสำหรับอนาคตที่ไม่แน่นอนในวงการบันเทิง โดยวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นนกุลได้ออกมาเผยถึงแนวทางใหม่ในชีวิต ที่ตัดสินใจเริ่มต้นธุรกิจส่วนตัวของตัวเอง ซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องกับหวานใจคนสวยแอฟ ทักษอรแต่อย่างใด เจ้าตัวกำลังศึกษารายละเอียด และวางแผนร่วมกับพี่สาวที่ดูแลธุรกิจครอบครัว การตัดสินใจลดงานในวงการบันเทิงนั้น นนกุลกล่าวว่า เป็นเพราะมองเห็นโอกาสในการสร้างธุรกิจให้ประสบความสำเร็จ และยังคงมีเวลาในการกลับมาทำงานแสดงได้อีกครั้งในอนาคต ทั้งนี้เขายอมรับว่าการทำธุรกิจส่วนตัวอาจทำให้รายได้ในช่วงนี้ลดลง แต่เชื่อว่าการลงทุนในธุรกิจจะคุ้มค่ากับอนาคต ในขณะเดียวกันนนกุลยังกล่าวถึงความตั้งใจในการทำธุรกิจอย่างจริงจัง และมั่นใจว่ามันจะเป็นทางเลือกที่ดีในการสร้างความมั่นคงในชีวิต แบบที่ไม่ได้ทิ้งการแสดงไปเลย เขาจะพยายามหาวิธีให้ทั้งสองทางเดินไปพร้อมกันในอนาคต สุดท้าย นนกุลยังคงมุ่งมั่นที่จะเติบโตในทั้งสองด้าน และพร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลงในชีวิต เพื่อให้สามารถรับมือกับทุกสถานการณ์ในอนาคต
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ